เออเออเออนี่เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เช้าเว้ยนี่มันหนึ่งทุ่มแล้ว
เอ้าอย่างนั้นเหรอเอ้ยช่วยไม่ได้แฮะ ก็วันนี้ก็คนที่ผ่านทางมาแล้วกันอยู่กับข้าสเคิร์สผู้นำของเทราคอนและเป็นผู้รับใช้ของท่านยูนิคอร์นผู้ยิ่งใหญ่คือข้าจะไว้บอกไว้ว่านี่ไม่ใช่คลิปการรีวิวแต่นี่เป็นคลิปการอวยพรวันเกิดให้กับช่อง ที ซี ที Studio ด้วยซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเขานะข้าก็เลยจะไปบอกกับเขาไว้ว่าข้าจะไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เขานะ และอาจจะมาอวยพรวันเกิดให้เล็กๆน้อยๆซึ่งข้าก็จะขอกับเจ้าไว้ว่าถ้าเจ้าได้ข้ามาก็ดูแลรักษาให้มันดีและใช่เจ้าตัวก็เคยบอกกับข้าไว้ว่าเขาทำคอนเทนต์ได้ดีมากข้าก็เลยอยากชื่นชมในตัวของเจ้า ข้าก็เลยอยากจะให้เจ้าเป็นเจ้าของใหม่ของข้างั้นก็ขอให้เจ้าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนอนให้เพียงพอและที่สำคัญอย่าไปตีลีเยอะ ก็คงมีประมาณนี้แหละแล้วสำหรับใครบางคนที่บอกไว้ว่าไอตัวของสเกิร์ตเบรกไว้ตัวนี้ก็คงจะบอกไว้ว่าเออตัวนี้มันถอดหน้ากากไม่ได้นะพี่ตัวนี้อย่างนี้ได้นะซึ่งข้าถอดหน้ากากได้ยังจะเอาให้ดู